มาคนเก่งนะคะ ช่วยไปเอาขี้วัวมาให้ ใบมะขามมาให้ ขอบคุณครับ ต่อไปเรากำลังหาปุ๋ยนะคะ เพื่อปลูกบอนสีนะคะ
โอ้ย
ปุ๋ยจากใบมะขามนะคะ
มันก็เสียนะ มันก็เสีย
ที่หมักหมมอยู่บนหลังคาค่ะ จากใบมะขามเพื่อมาปลูกบอนสีนะคะ เดี๋ยวสะสมก่อนนะคะ ช่วงนี้คือการสะสม โอ้ ได้ปุ๋ยเยอะเลย นี่นะคะ ปุ๋ยจากใบมะขาม ขี้วัวเราก็มีแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเทคนิคนะคะ เทคนิคสำหรับ คนเลี้ยงบอนสีนะคะ
มะขามมีลูกแล้วนี่หว่า
ถ้าเขาขายอยู่ที่5 กิโล200ค่ะ ก็เลย ไม่ซื้อนะคะ เรามีอยู่แล้ว เราก็เอาของเรานี่แหละค่ะ
เฮ้ยมะขามมีลูกแล้วต้น
เหรอ
เออแต่
มี ยอดอ่อนไหม
ไม่เนี่ยเห็นมันตกลงอย่างเงี้ย
นะคะ ปุ๋ยอย่างดีของเรานะคะ ปุ๋ยอย่างดีของเรา ไม่ต้องไปซื้อนะคะ5กิโล200เห็นเขาขายกันในเฟซนะคะ ปุ๋ยใบมะขามนะคะ ไอ้ที่หมักหมมอะค่ะ สบายสบายเลย ครั้งแรกว่าจะสั่งใน Facebook 5กิโล200ไม่ต้องสั่งแล้วค่ะ เต็มเลยนะคะ สบายสบาย เดี๋ยวเอาขี้วัวมาผสมนะคะ ขี้วัวไม่ต้องเสียเงินเลยค่ะ เลี้ยงบอนสีนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณผู้ชาย ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ปุ๋ยของเราค่ะ ปุ๋ยจากใบมะขามนะคะ
นี่ไงมันมีลูกแล้วเนี่ย มะขามมีลูกแล้ว
อุ้ยมะขามลูกใหญ่ด้วยนะเนี่ย
แต่
อันนี้ก็จะเป็นบอนสีนะคะ เกี่ยวกับวรรณคดีไทยนะคะ หนุมานนะคะหนุมาน พระพลานะคะ แล้วก็หนุมานเข้าเฝ้านะคะหนุมานเข้าเฝ้า อันนี้พระพลานะคะ หนุมานเข้าเฝ้าก็จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้แกะราคาเลยเพิ่งมาถึงเมื่อวานนะคะ ตอนนี้กำลังสะสมบอนนะคะ วรรณคดีเกี่ยวกับพวกหนุมานนะคะ เพิ่งได้มา2ชนิดนะคะ ยังเหลืออีกเยอะเลยค่ะ ที่ยังไม่ได้ก็ตามหาอยู่นะคะ แต่ว่าตลาดวายทุกทีนะคะ หาไม่ค่อยเจอ อยากได้เพราะว่า สวยดีค่ะ ดูแล้วแบบ โบราณดีนะคะ ชอบ ก็เพิ่งได้มา2แบบยังเหลืออีกหลายๆแบบเลยนะคะที่ยังไม่ได้ต้นนี้อยู่ที่ 1,800 นะคะซื้อมานะคะ 1,800 เขาลดให้100เหลือ 1,700 นะคะ เขาหนุมาน ไม่รู้เรียกชื่อถูกหรือเปล่านะคะอมพระพาหรือว่าพระพลานะคะหนุมานพระพาหรืออมพระพลาแอดมินก็ไม่เข้าใจนะคะเพราะว่า เอาจริงๆ เพิ่งมาดูสนใจบอนนะคะพอดีไปเจอบอนวรรณคดีก็เลยสนใจอยากสะสมให้ครบ แต่ไม่รู้จะครบหรือเปล่าเพิ่งได้มา2ชนิดนะคะ บอนวรรณคดีก็ดูแบบสวยดีนะคะ เนี่ยค่ะลายแบบเนาะ แบบไทยๆอ่ะชอบค่ะ แบบโบราณโบราณเงี้ยดูขลังดีนะคะ ต้นละ 1,800 ต้นนี้ อ่ะมาลองกันนะคะ เพิ่งมาสนใจบอนสีนะคะเดี๋ยวลองดูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดินที่เราซื้อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นขี้วัวผสมดินอะไรนะคะที่อยู่ตามโรงรถนะคะ แบบแห้งให้ลูกเก็บมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเศษวัสดุใบมะขามนะคะที่หมักหมมอยู่บนหลังคานะคะให้แฟนเอาลงเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาทั้ง3อย่างเนี่ยแหละค่ะ มาผสมกันแล้วก็ตัวเดิมอีก1ส่วนนะคะ มาผสมดูนะคะ ขอให้รอดค่ะ ปลูกใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ ขอให้รอดนะคะขอให้รอด สวยมากค่ะ ก็ผสมเรียบร้อยนะคะดินเก่าดินใหม่นะคะผสมกันลงแล้วนะคะ หนุมานนะคะบอนในวรรณคดีสวย นี้ก็จะเป็นหนุมานพระพลานะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะสวยงามนี่ก็จะเป็นใบใหญ่มากก็ทำการ นี่นะคะสวยงาม เสร็จแล้ว สวยงามนะคะอันนี้ก็มงกุฎเพชรนะคะ สีชมพูนะคะ แยกได้อีกหลายต้นเลยค่ะต้นเล็กๆตอนนี้ก็กำลังเริ่มเลี้ยงนะคะ ยังไม่สวยงามเท่าไหร่ เราลุ้นกันต่อไปว่าจะสำเร็จไหมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอนดำสตูลสีเขียวนะคะแบบธรรมดาก็ซื้อเง่ามานะคะในราคาถูกๆนะคะ3เง่า100 บาทค่ะ นะคะ3เง่า100 บาท อันนี้ก็จะเป็นนางไหมนะคะสวยงาม สวยมากนะคะฮกหลง ชอบค่ะบอนบ้านๆแต่สวยดี ฝนตก นี่ก็ จำไม่ได้นะคะว่าบอนอะไรนะคะ ก็เลี้ยงไปนะคะ อ้าวอันนี้ก็จะเป็นพระนครนะคะ บอนที่หลายๆคนกำลังหาสะสมนะคะใครยังไม่มีรีบหานะคะ ใบใหม่มาแล้วนะคะ นี่ต้นอะไรอ่ะซื้อมาแล้วลืม พระลักษณ์พระรามหรือเปล่าช่วยดูให้พี่หน่อย อันนี้ก็จะเป็นบอน เก่านะคะวรรณคดีหนุมานจองถนนตอนนี้ก็ใบใหม่เริ่มมาแล้วนะคะลุ้นลุ้นลุ้นสำหรับ2ต้นนี้ซื้อมา3ต้นนะคะ3ต้น กับต้นไหนไม่รู้แต่พอ เห็นมันหายไปใช่ไหมคะก็เลยเอาไปทิ้งวางทิ้งไว้ไม่ได้เปลี่ยนกระถางอยู่ๆก็นี่ฮกหลงสวยเวอร์นางไหมนะคะต้นนี้พ่อค้าใจดีแถมมาให้แจ็คพอตแตกงอกมา2ต้นจากทิ้งไว้ <laughs> ทิ้งไว้นะคะงอกมา2ต้นเย่เลยนะคะไม่รู้ต้นอะไรสำหรับต้นนี้จำไม่ได้ว่าพระลักษณ์หรือพระราม ใบใหม่เพิ่งใช้ไรนะคะ ไก่ตัวงาม ไก่ตัวงาม อันนี้ไก่อะไรไก่สุสงอน นางเสือดาวเน่าไปแล้วมาลุ้นต้นนี้ดีกว่าชื่ออะไร โอ้โหตะลึงเลยพอแกะออกมาสวยจัดจ้าน โอ้โห สวยสวยสวย นี่เหมือนผ้าไหมเลยนะคะเหมือนผ้าไหมเลย สวยมาก